สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ใน อี พี นี้นะครับ ใน อี พี นี้นะครับ แอดมินก็จะมาพูดถึงนักเตะในตำแหน่งต่างๆนะครับที่มีการโอนย้ายถ่ายเข้าแล้วก็โอนย้ายถ่ายออกนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองกลางและกองหน้าผู้รักษาประตูนะครับไม่ต้องไปพูดถึงเนื่องจากว่ามีดีอยู่แล้วแล้วก็คาดว่าน่าจะไม่มีใครเข้ามาเสริมนะครับ มาเริ่มกันที่กองหลังเลยดีกว่านะครับช่วงนี้นะครับก็มีข่าวต่อหลายข่าวนะครับที่มีข่าวว่านักเตะในทีมของ Manchester City ตำแหน่งกองหลังนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นทางด้านลาป็อก อาเก้ ซินเชนโกนะครับนักเตะที่เป็นข่าวว่าจะเข้ามาที่ Manchester City นะครับก็น่าจะเป็นส่วนของทางด้านคูคูเรย่านะครับที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเข้ามา Manchester City มากที่สุดนะครับ มาดูกันทีละคนเลยดีกว่านะครับ อเมริกลาป็อกนะครับแอดมินมองว่าอาจจะยังไม่ย้ายไปนะครับแต่ว่าอาจจะมีข่าวอาจจะเป็น fake news ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเชื่อแล้วก็พิจารณาว่าข่าวแต่ละข่าวเนี่ยมีความเป็นไปได้จริงไหมถ้าเกิดว่าเสียใครไปเนี่ยแล้วเราจะได้ใครมาเพราะว่าการที่จะเสียลาป็อกไปนะครับนั่นคือตำแหน่ง ซี บี ก็คือ Center Back เป็นกองหลัง ซึ่งกองหลังในปัจจุบันของเราเนี่ย Center Back เนี่ยจะมีรูเบน ดิอาร์ส จอห์นสโตน นาธาน อาเก้ และอเมริกลาป็อก ซึ่งเรารู้ระบบดีอยู่แล้วนะครับของเป๊ป กัวเดียล่าว่าถ้าเกิดว่าใครที่เจ็บเนี่ยอีกคนนึงขึ้นมาทดแทนนะครับ ในตำแหน่งนั้นนะครับจะมีตัวตัวตายตัวแทนเนี่ยสองคน อยู่หนึ่งคนไม่รวมดาวรุ่งนะครับก็คือสมมุติว่านะครับสมมุติ สมมุติว่าอเมริกลาป็อกเนี่ยก็จะยืนคู่กับทางด้านนาธานอาเก้ นี้อย่างนี้นะครับหรือไม่ก็เป็นทางด้านจอห์นสโตนยืนคู่กับทางด้านรูเบนดิอาร์ส สองคนนี้เนี่ยจะมี อาเก้หรือลาป็อกเนี่ยคอยขึ้นมาทดแทนในยามที่มีอาการบาดเจ็บหรือว่าไม่ฟิตไม่พร้อมและข่าวที่ว่าเซนเตอร์แบ็กจะมาใหม่เนี่ยก็ยังไม่มีเลยที่มีข่าวนะครับก็คือเป็นทางด้านแบ็กซ้ายมากกว่า ดังนั้นข่าวของอเมริกลาป็อกและก็นาธานอาเก้เนี่ยแอดมินยังมองว่ายังไม่ค่อยมีความเป็นจริงสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเรายังไม่มีข่าวกับกองหลังคนไหนจากทีมอื่นจากแดนอื่นมาเลยอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณานะครับว่าถ้าเกิดว่าสมมุติละกันพูดคุยกันว่าถ้าลาป็อกกับอาเก้เนี่ย ต้องออกจาก Manchester City ไป เพื่อนๆคิดว่านักเตะคนไหนที่จะขึ้นมาทดแทนในตำแหน่งของ นักเตะสองคนนี้นะครับ ก็คือเซนเตอร์แบ็กที่เพื่อนๆมองว่าเฮ้ย ในลีกเนี้ยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีนักเตะคนเนี้ยที่เก่งสามารถที่จะมาเล่นในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ อันนี้เอาในความคิดของเพื่อนๆนะครับ หรือเราดูลีกอื่นเนี่ยแล้วเรามองว่า นักเตะคนนี้เนี่ยเก่งน่าจะมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการเจียระไนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่เก่งขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าจะคิดและพิจารณากันนะครับ ทีนี้อาเก้นะครับก็จะกรณีคล้ายๆกับแอมมิกลาป็อกแอดมินก็จะข้ามไปนะครับ มาดูส่วนของทางด้านโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกจะเรียกเขาว่ายังไงดี เป็นปีก แต่ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ไม่เห็นเขาในบทบาทนี้แล้วนะครับ ที่จะเห็นเลยนะครับในทีมชาติเนี่ยเขาจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ หรือว่าคอยป้อนเกม เหมือนในเกมล่าสุดที่ทางด้านยูเครนปะทะกับสกอตแลนด์ที่สามารถเอาชนะได้เนี่ย ลูกสุดท้ายโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกก็เป็นคนแอสซิสต์ให้ เราจะเห็นได้ว่าโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยเล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์หรือกองกลางมากกว่า นะครับ ทีนี้มาดูในสโมสรบ้าง ในสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยแอดมินมองว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความไว้วางใจในการเล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นตำแหน่งในตัว มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ เป็นตัวรุกก็ได้เป็นตัวรับก็ดีนะครับ ซึ่งแอดมินมองว่าตรงนี้เนี่ยทำให้ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยไม่แปลกที่จะตกเป็นเป้าหมายของทีมอื่นนะครับ ที่ต้องการที่จะเสริมทัพในตำแหน่งนี้ รวมไปถึง ถ้าเกิดว่าบอสของเราหรือว่าเป๊ป กัวเดียล่าเนี่ยมองเห็นถึงศักยภาพว่าถ้าเกิดเอาเขาไว้เนี่ยก็ไม่เสียหาย หรือว่าเขายังมีค่ากับทีมอยู่ นะครับ ก็อาจจะเก็บเขาไว้เล่นในตำแหน่งที่แอดมินได้กล่าวมาทั้งสิ้น ทีนี้ก็มีอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นทางด้านเทเลอร์ฮับวูดนะครับ ซึ่งเป็นกองหลัง ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าอยู่ในสถานะการยืมตัวให้กับสโต๊กนะครับ ไม่แน่ว่าปรีซีซั่นเนี่ยอาจจะกลับมาร่วมกับทัพชุดใหญ่ แล้วก็ไปทัวร์นาเมนต์ด้วยกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยแอดมินต้องบอกว่า ฮาร์วูดเนี่ยครับเคยไปเล่นอยู่กับอันเดอร์เลชกับแวงตองคอมปานีนะครับที่เบลเยียม และหลังจากนั้นนะครับพอหมดสัญญาในการยืมตัวเนี่ยก็กลับมายังประเทศอังกฤษมาเล่นให้กับสโต๊กซิตี้ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าทางด้านแวงตองคอมปานีเนี่ยรับงานเป็นกุนซือให้กับเบอร์ลี่ที่ปัจจุบันนะครับยังใช้เป็นกุนซือขัตทัพอยู่ ก็มีข่าวว่าทางด้านกอมปานีเนี่ยต้องการที่จะดึงนักเตะรายเนี้ยเพราะว่าเคยใช้งานรู้จักศักยภาพเขาดีเนี่ยมาร่วมงานที่เบอร์ลี่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอข่าวยืนยันก่อนว่าเบอร์ลี่เนี่ยจะแต่งตั้งแวงตองกอมปานีขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมให้กับเบอร์ลี่หรือเปล่านะครับ ชื่อชั้นฝีมือของแบงซองกอมปานีนะครับเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับถ้าเกิดว่าเป็นกุนซือกองหลังเนี่ยเรียกได้ว่าติวกองหลังได้แน่นมากๆแอดมินเชื่อศักยภาพอย่างนั้นนะครับทีนี้นะครับที่เป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้นะครับก็ ในตำแหน่งกองหลังนะครับก็คือทางด้าน คูคูเรย่านะครับเป็นนักเตะของไบรตันอัลเบียนในซีซั่นนี้นะครับคูคูเรย่าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นนักเตะชาวสเปนที่มีโอกาสได้มาเล่นให้กับเบิร์นลี่ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรก ซึ่งพอมาซีซั่นแรกเนี่ยก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับ ตอนที่เล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเรามองเห็นได้ว่าเขาเนี่ยเป็นตัวป่วนให้กับเจ้านกนางนวลเนี่ยทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีอาการปั่นป่วนได้เหมือนกัน นะครับ และแอดมินก็เชื่อในศักยภาพของนักเตะชาวสเปนรายนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามาแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย แล้วได้ร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้เนี่ย อาจจะเป็นนักเตะที่เก่งมากๆในอนาคตก็ได้นะครับถ้าหากถามว่าใครเนี่ยที่มีโอกาสที่จะมา แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สุดในตำแหน่งกองหลังนะครับแอดมินมองว่าคูคูเรย่าเนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้มากที่สุดและตอนนี้ก็เป็นข่าว หนาหูขึ้นเรื่อยๆว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยใกล้จะปิดดีลแล้วด้วย ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านปอนด์ ถ้าเกิดว่านักเตะ คนนี้ ราคาเท่านี้แต่ศักยภาพดีมากแบบเนี้ยแอดมินว่าคุ้มยังไงก็คุ้มเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็มาพูดถึงในส่วนของนักเตะที่มีโอกาสย้ายเข้าแล้วก็ย้ายออกและความเป็นไปได้ในแง่ต่างๆในทิศทางที่แอดมินคิดคาดว่าควรจะเป็นนะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับก็จะมาพูดถึงในส่วนของกองกลางว่ามีใครเข้ามีใครออก บ้างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดมินก็อยากให้บอสของเราดึงนักเตะขึ้นมาสักสองคนสำหรับทางด้านตำแหน่งดาวรุ่งเพื่อขึ้นมาหาประสบการณ์แล้วก็ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเหมือนที่ทางด้านฟิลโฟเดนเคยทำไว้นะครับ ต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่าการอัปเดตนักเตะตอนนี้นะครับ ในช่วงตั้งแต่ปิดฤดูกาลจนกระทั่งถึงวันที่สามมิถุนายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยคนนั้นมาแล้วทำไมไม่เห็นไอ้นี่สักทีนะครับก็เลยต้องระบุวันที่ไว้ให้ชัดเจนนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่น้องมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับและถ้าแอดมินผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ